พยัญชนะตัวต่อไปนะคะ สฤษีนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าหน้าตาคล้ายๆบอใบไม้เลยใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ จุดที่เส้นที่1ลง ถอยหลัง ลงเส้นตรง เดินหน้าเลาะเส้น ขึ้นเส้น ตรง นะคะ อ่ะจากนั้นจุดที่เส้นที่3 1 2 3จุดที่เส้นที่3ขึ้นถอยหลังใส่กะลาหงายนะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าจะอยู่แค่ใน1ช่องตรงนี้ เท่านั้นนะคะอ่ะดูตัวต่อไปค่ะ จุด ลงถอยหลัง ลงเส้นตรงเดินหน้าเลาะเส้น ขึ้นเส้นตรงจากนั้นจุดที่เส้นที่3เอานับพร้อมกัน1 2 3จุดที่เส้นที่3ขึ้นถอยหลังแล้วใส่กะลา หงาย ง่ายใช่ไหมคะเด็กๆมาดูตัวสุดท้ายค่ะ จุด ลงถอยหลัง ลงเส้นตรงเดินหน้าเลาะเส้น ขึ้นเส้นตรง จากนั้นจุดที่เส้นที่ไหนคะ จุดที่เส้นที่3 1 2 3จุดแล้วขึ้น ถอยหลังใส่กะลาหงาย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปหน้าที่ของเด็กๆคือ เขียนบรรทัดที่2 3 4 5และ6นะคะเด็กๆห้ามเติมนะคะ อ้าวจุด ถอยหลัง ลงเส้น ตรงเดินหน้าเลาะเส้นขึ้นเส้นตรง จากนั้นจุดที่เส้นที่3 1 2 3จุด ขึ้นถอยหลังใส่กะลา หงาย เห็นไหมคะเด็กๆง่ายนิดเดียว นะคะเดี๋ยวครูอ้นเขียนให้ดูอีกหนึ่งตัวนะคะจุด ลงถอยหลัง ลงเส้นตรง เดินหน้าเลาะเส้น ขึ้นเส้นตรงต้องตรงด้วยนะคะ จากนั้นจุดที่เส้นที่เท่าไหร่คะ เส้นที่3นะคะเอานับไปพร้อมกันค่ะ1 2 3จุดแล้วขึ้นถอยหลังใส่กะลา หงาย ครูอ้นเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเด็กๆก็เขียน ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ถ่ายรูปภาพส่งมาในอัลบั้มนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ